สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะแม ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย เออเป็นสถานการณ์ที่เหมือนจริงๆมันก็ไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่การเอ่อ เอ่อ รับมือของเรานะกับปัญหาที่มีอยู่ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่บิ๊กดีลแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ มุมมองและก็ความคาดหวังของเราอะนะ นั่นก็เป็นเอ่อพลังงานของไพ่เจ็ดดาบและในเหตุการณ์นี้เนี่ยเอ่อถ้าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะหรือว่าเอ่อคุณมีแผนการในใจอะไรบางอย่างที่คุณไม่กล้าพูดกับคนใกล้ตัว ก็เป็นสถานการณ์ที่เอ่อคุณอาจจะต้องเอ่อปกปิดซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเองกับความรู้สึกของคุณที่อยู่กับใครบางคนในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเอ่อมันมีพลังงานของไพ่สี่ถ้วย นะแล้วก็ไพ่เอ่อแปดดาบ ถ้าเกิดว่าคุณดูในรูปคุณก็พอจะมองออกแหละว่าความรู้สึกหรือว่า เอ่อ สถานการณ์ของใครบางคนในเหตุการณ์นี้เนี่ย เอ่อคุณรู้สึกยังไงนะถ้าเป็นในเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์เนี่ยบอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยคุณเหมือนกับเอ่อ สังกตายอ่ะเหมือนกับว่าคุณอยู่ไปวันๆนะถ้าเป็นในในในเรื่องของงานน่ะ คือคุณหมดแรงบันดาลใจไม่รู้ว่าจะ เอ่อ ออกจากตรงนี้ดีหรือว่าจะอยู่ต่อไปมันมันเซ็งไปหมด นะในเหตุการณ์นี้ แล้ว สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยในที่ทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะ คุณตอนเนี้ยคุณพยายามที่จะ ยอมรับปรับตัวกับปัญหาต่างๆไอ้ไอ้พวกกฎระเบียบที่มันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่มีความแน่นอนเนี่ยเพราะว่าเป็นเอ่อพลังงานของไพ่ ห้าไม้เท้า แล้วก็เอ่อ เอ่อเหตุการณ์ในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อหัวหน้าเป็นพวกเพื่อนร่วมงานอะไรพวกนี้นะ แต่ละคนเนี่ยเอ่อมันก็ไม่มีความจริงใจแต่ละคนก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อมันมีบางสิ่งที่มัน ไม่ถูกไม่ควรนะหรือว่าเอ่อ สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่หรือการกระทำของใครบางคนเนี่ยมัน มันเป็นเอ่อ toxic มันเป็นพิษต่อกัน นั่นก็คือพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่เอ่อ เจ็ดถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า ใครบางคนที่อยู่ตรงเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานทุกคนอ่ะมีแต่สร้างภาพทุกคน เอ่อต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าด้วย คือทุกคนต่างเบื่อกับระบบในที่ทำงานแล้วคุณคุณรู้แหละว่ามันมองไม่เห็นการเติบโตมันมีแต่เอ่อ มีแต่อะไรอ่ะ คือต้องทำเพื่อความอยู่รอดมันมันหมดความสุขไปแล้วอะนะ แล้วก็พลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย ก็อยากจะเตือนให้คุณได้รู้ว่าในที่ทำงานเนี่ย ถึงแม้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดูดีนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อการสร้างภาพของ management อะไรต่างๆเนี่ยที่ ทำเป็นเหมือนเอ่อ เอ่ออะไรอะเห็นใจลูกน้องนะแล้วก็มีความเมตตาปราณีอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะ เอ่อ ไพ่ The Hangman ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเนี่ย พวกเอ่อผู้ใหญ่หรือพวกหัวหน้าเนี่ย คนพวกเนี้ยคุณไว้ใจไม่ได้นะ แล้วตัวคุณเองก็รู้แหละคุณรู้สึกว่าคุณน่ะถูกจับผิดถูกกดดันเอ่อถูกกลั่นแกล้งเหมือนกับว่าอยากให้คุณเนี่ยออกจากตรงนี้นะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่แปดดาบ คุณก็อยู่ตรงเนี้ยด้วยความรู้สึกที่แบบว่าหวาดกลัวแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วถ้าเกิดคุณออกไปคุณก็ไม่รู้จะไปทำอะไร อันนี้ก็คือเอ่อความรู้สึกของคุณเลย แต่ทีนี้ ในช่วงเวลานี้เนี่ยพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย เอ่อช่วงเวลานี้ไม่ว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไงนะ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบในที่ทำงานหัวหน้า เพื่อนร่วมงานนะตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณหนักใจเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ่อ อันใดอันหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกแต่ทีนี้ไพ่อัศวินถือถือดาบที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเนี่ย เขาก็บอกให้คุณอ่ะต้องระวัง คนที่แบบว่าสร้างภาพไม่จริงใจนะแล้วเอ่อ เป็นลักษณะของ คนที่มีโอกาสแทงกันทั้งหลังนะแล้วก็จับผิดให้ร้ายนินทากัน อันเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกแบบนี้ นะการที่คุณไปเรียกร้องหรือว่าติเตียนหรือว่าคอมเพลนอะไรเนี่ยนะ เอ่อไม่มีประโยชน์เลยนะคุณทำมันนั้นไม่ได้เลยนะในที่ทำงานแห่งนี้เนี่ย เท่ากับว่าคุณเป็นการทำเอ่อถ้าถ้าคุณทำแบบนั้นนะเหมือนเป็นการสร้างศัตรูให้กับตัวคุณเอง ในเหตุการณ์นี้เนี่ย หรือในที่ทำงานเนี้ยมันจะไม่มีความยุติธรรมนะ อันนี้เนี่ยผู้จัดเชื่อว่าคุณก็รู้ตัวเองดีนะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหน ทีนี้เอ่อไพ่ที่เป็นไพ่ The Outcome เนี่ยก็คือไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญเนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่เป็นเอ่อพลังงานที่ดีนะ ถ้าคุณ เอ่อ รู้จักที่จะเอ่อเรียนรู้ หรือว่า พยายามที่จะพาตัวเองออกมาจาก ตรงที่แห่งนี้เนี่ยมองหาการเริ่มต้นใหม่ หรือว่ามองหา สังคมใหม่เพื่อนฝูงกลุ่มใหม่ เอ่อใครก็ได้อะที่จะช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของคุณให้ดีขึ้นนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาพูดกันถึงในเรื่องการงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณออกไปเจอสังคมออกไปเจอผู้คนนะคนที่จิตใจดี คนที่คุณดูแล้วเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือคุณได้เนี่ยนะในเรื่องการงานอ่ะ เออคุณมีโอกาสนะอย่ามัวแต่นั่ง อยู่อย่างนั้นอ่ะ แบบว่า เหมือนเหมือนหมดอะไรตายอยากหมดแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ไงใช่ไหม ทีนี้ก็อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณคิดแต่เอาจริงๆอ่ะ ไพ่ The Outcome เป็นไพ่สามเหรียญหมายความว่า เอ่อถ้าคุณไม่ลดเอ่อไม่ลดละความพยายามของคุณคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าคุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเพื่อนฝูง ที่ดีๆก็ยังมีนะที่เขาจะเอ่อช่วยเหลือสนับสนุนคุณ แต่ว่าคุณก็จะต้องเอ่อเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเนี่ยได้ออกไปเรียนรู้ เอ่อสิ่งใหม่ๆวิชาความรู้เอ่อพวกวิชาชีพอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อเพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะ แล้วเอ่อทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะไปหางานในที่แห่งใหม่ ที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกงานนะอันนี้เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้นะเหมือนเป็นการเตรียมตัวอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นไพ่ที่เบื้องบนน่ะเขาแนะนำเลยว่าคุณจะต้องเตรียมตัวแล้ว เผื่อเอาไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผู้จัดบอกอะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณโดนจับผิดใช่ไหมในที่ทำงาน เอ่อ บางทีอะเขาอาจจะ คิดที่จะกำจัดคุณออกจากตรงนี้นะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ นะ อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมขยับขยายได้แล้วแล้ว สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะกรณีบางคนเนี่ย คิดไปปรึกษาทนายด้วยซ้ำนะ ไปปรึกเอ่อเพราะว่าไพ่สามเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหา กรณีว่าถ้าคุณรู้ตัวก่อนว่าคุณจะถูกจับผิด ถูกบีบ ถูกแกล้งให้ไล่เอ่อให้ให้ให้ถูกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ย แทนที่คุณจะรอให้เขาไล่คุณออกนะ คุณไปหาทนายแล้วก็ปรึกษาเขาเลยว่าคุณมีอะไรที่คุณสามารถเคลมได้ ทำได้โดยที่ว่า คุณจะได้ไม่เสีย benefit ไม่เสียผลประโยชน์ของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพ้นสถานภาพไปแล้วเนี่ยนะ พวกผลประโยชน์อะไรต่างๆ พวก insurance อะไรอย่างเงี้ย มันมันก็จะ เอ่อถูกตัดออกไปหรือว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเคลมอะไรพวกนี้ อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องฉลาดแล้วก็ลองไปปรึกษาเพื่อนฝูงดู ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องการงาน ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันไม่มีความคืบหน้าอะไรนะ มันคุณก็มีทางเลือกแหละ คุณเลือกที่จะอยู่ที่เดิมนะ แล้วก็เอ่อทำตัว เอ่อปรับตัวแล้วก็ทำใจนะ ยอมรับสภาพตัวเองแล้วก็ เอ่อไม่คาดหวังอะไรมากมายจากตรงนี้ละ คือเหมือนคุณปล่อยไปนะ คุณไปตามน้ำกับเหตุการณ์นี้ คุณดูว่าเออคู่ครองของคุณเนี่ยจะเอายังไงความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จะไปในไอ แนวแนวทางไหนหรือว่ารูปแบบไหนอะไรแบบเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า มัน ไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ คุณก็ยังกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะ คุณก็ยังกลัวกับการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สี่ถ้วยเลย คุณยังติดอยู่กับความเคยชิน แต่อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ตอนนี้นะ คุณพยายามแยกตัวออกมาไม่ต้องไปติดอยู่กับแฟนมากนะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวของคุณเอง พยายามที่จะออกไปหาสังคมใหม่ กลุ่มเพื่อนกลุ่มใหม่นะ สิ่งที่เอ่อจะพา จะพาตัวเองอะนะให้ ไปเปิดหูเปิดตา เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองอะ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เอ่อเบื้องบนเขาแนะนำเลย เพราะว่าเป็นไพ่ เอ่อ the outcome เป็นไพ่บทสรุปอะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง คุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆ เจอโอกาสใหม่ เจอใครใหม่ได้รู้จักเอ่อ คนใหม่ๆอะนะที่จะ มาทำให้เอ่อสิ่งที่เป็นอยู่อะความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันย่ำอยู่กับที่มันไม่มีความคืบหน้า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยนะถ้าคุณนั่งอยู่ตรงนั้นคุณก็ไม่เจอโอกาส ก็มีอยู่แค่นี้เลยนะก็จริงๆแล้วมันก็ไม่อย่างที่ผู้จัดบอกไม่ไม่มีเรื่องอะไรหนักใจมากมายแต่ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยมันออกมาในแนวนี้ มันก็หมายความว่าสิ่งนี้มันก็ค่อนข้างที่จะรบกวนจิตใจคุณพอสมควรนะถึงแม้ว่าคุณน่ะไม่พูดถึงความรู้สึกของคุณ คุณพยายามเอ่อเอาตัวรอดคุณพยายาม ปกปิดความรู้สึกของคุณคุณพยายามที่จะ มองในด้านบวกนะกับเอ่อความสัมพันธ์นี้หรือว่าเหตุการณ์นี้นะอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณไม่มีทางเลือกมันก็ต้องไปในแนวนั้น แต่คุณถามตัวเองว่าคุณน่ะยังพอมีทางเลือกไหมนะแล้วคนที่อยู่กับคุณเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือหรือว่าทำตัวให้เป็นที่พึ่งกับคุณได้หรือเปล่านะเพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า คุณเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันผิดหวังมันเป็นไปไม่ได้กับสิ่งที่คุณคิดมาตั้งแต่แรกคุณแพลนมาตั้งแต่แรกคุณคาดหวังมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะ มันไม่มีทางจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดแล้วนะชั่วโมงนี้นะ ทีนี้มันไพ่อันเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนพลังงานของไพ่กลับหัว ทีนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่า คนคนนี้เขา หลอกคุณตั้งแต่แรกหรือเปล่าเขาสร้างภาพทำให้คุณสับสนทำให้คุณหลงเชื่อคล้อยตามแล้วพออยู่กันมาคุณถึงได้เห็นธาตุแท้ของเขา หรือว่า เอ่อคนคนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณน่ะ เลือกเลือกเขาเข้ามาเองนะ คุณคาดหวังอันนี้ไปเองโดยที่ว่าคุณไม่ได้ดูว่า ความเป็นจริงอ่ะมันเป็นยังไงหรือว่าพฤติกรรมธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่ามาจนถึงวันนี้เนี่ย เออเขาเป็นที่พึ่งให้คุณไม่ได้เนี่ยนะ เอ่อไพ่เนี่ยก็แนะนำว่าคุณควรที่จะ ขยับขยาย มองหาการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เนี่ยมันก็จะดีสำหรับคุณดีกว่าการที่คุณเอ่อหลอกตัวเองไปวันๆ นะนั่งจมปลักอยู่ตรงเนี้ย โดยที่ว่าคุณไม่คิดว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นแล้วล่ะว่าในอนาคตเนี่ย เอ่อคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการช่วยเหลือหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ตามนะ ที่มาในรูปแบบงานก็ได้หรือว่าในรูปกลุ่มสังคม เอ่ออะไรแนวๆเนี้ยนะ มันจะมีเข้ามาถ้าคุณคิดที่จะ move on ถ้าคุณคิดที่จะเอ่อวางแผนในอนาคตนะ คุณก็ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกให้เขารู้ถึงความรู้สึกว่าคุณคิดอะไรยังไง เพราะชั่วโมงนี้เนี่ย คุณก็ต้องนึกถึงตัวคุณเองก่อน ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ